บอมรถบ้านวันนี้สวัสดีครับ มาอยู่กับเนี่ย Teana อีกแล้วนะครับ ราคาเราเล่าไปเลยครับ Teana คันนี้สีขาว ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท นี่ปี สองพันเจ็ด ครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันนั้นนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้เลย เบาะหนัง นี่ได้ล้อแม็กแบบนี้เลย คันนี้เพิ่งติดแก๊สนี่ติดแก๊ส LPG นี่แต่ยังไม่ลงเล่มนะครับ คันนี้เธอจะไว้เป็นถอดก็ถอดได้ แก๊สใช้ได้ปกติใช้ได้สองระบบทั้งน้ำมัน ทั้งเบนซิน เบนซิน แล้วก็แก๊ส LPG นี่ครับภายในเป็นแบบนี้เลย มี Airbag เอ บี เอส นี่เบาะหนัง เบาะหนังนี่เบาะหนังหน้าหลังเลย เบาะหนังคันใหญ่นะครับ มาดูคันใหญ่มากคันนี้ นั่งสบายเลยคันนี้ นี่ มีที่วางมืออย่างดีเลยครับนี่ วางแก้ว มีแอร์หลังด้วย มีแอร์หลัง แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้ แอร์หลังนี่คันใหญ่มากครับคันนี้ จัดล้อแม็กมาดูรอบคันมาดูรอบคัน นี่สติ๊กเกอร์ Teana นี่ Teana สองศูนย์ศูนย์ เจ เค นี่ได้แบบนี้ไฟท้ายแบบนี้ไปเลย มาดูครับมาดู ฝั่งนี้ก็ได้ล้อแม็กครับฝั่งนี้ได้ล้อแม็ก จัดทรง จัดทรง นี่จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วล้อแม็ก ดอกลึกๆเลยนะครับคันนี้ มีตำหนิมีตรงนี้นะครับตำหนิสีตรงนี้นี่ ราคานี้ก่อนเก็บงานครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทก่อนเก็บงานดูรอบคัน ดูรอบคันไฟหน้า ภาษีไม่ขาดครับ ภาษีปี สองห้าหกแปด สองห้าหกแปด ภาษีไม่ขาดนะครับ นี่ได้ดอกกุญแจแบบนี้เลย นี่สามารถกดล็อก กดล็อกได้ มาดูท้ายไปดูท้ายข้างหลัง มาดูท้ายข้างหลัง นี่ สามารถกดที่รีโมทได้เลยท้ายข้างหลัง นี่ โอ้โห ภายในข้างในกว้างมากเลยนะครับ เก็บของได้เยอะ ส่วนแก๊ส แก๊สของเราติดเป็น ถังโดนัทเนี่ย ซ่อนไว้ตรงนี้ นี่ถังโดนัทใหม่ๆเลยนี่ สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ๆ นี่ครับเอาไปใช้งานประหยัด แน่นอนครับคันนี้ ราคามอไซค์ครับ หกหมื่นเก้าพัน ได้รถหรูๆ ราคาคันเกือบล้านครับ สมัยก่อน เอาไปใช้ ขี่ นี่ปลดล็อกกันครับนี่กุญแจใช้ได้ปกติ เบาะปรับไฟฟ้าเลยนะครับนี่ เบาะปรับไฟฟ้าได้ ขึ้นลงได้ นี่ตามสภาพนะครับ แต่ปรับได้นี่ปรับขึ้นลงได้ นี่ใช้ได้ปกติ ลองฟังเสียงสตาร์ทดูนะครับ นี่ครับจะมีตัวบอกแก๊สเนี่ย นี่เข้ามาดูตัวแบบแก๊สข้างใน นี่ใช้ได้นะครับนี่ นี่ตัวบอกแก๊ส แอร์เย็นเจี๊ยบนี่คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบ เราพาไปชมเครื่องยนต์ข้างหน้านะครับ เครื่องยนต์ก็ ท่อเงียบๆครับท่อไม่ดัง ท่อเงียบๆมาชม ข้างหน้ากัน นะครับ Teana พาฟังเครื่องยนต์นี่สตาร์ทรถแล้วนะครับ เครื่อง สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า เสียงเงียบๆเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอ เดินเรียบนะครับ ไม่สั่นไม่สะดุด เดินทางไกลได้สบายครับใช้งานได้สองระบบทั้งแก๊สแล้วก็น้ำมัน เป็นแก๊ส แอล พี จี ครับ ใช้ได้สองระบบนะครับ สวยๆเลย ครับ นี่เข้าเกียร์ถอยมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับนี่กล้องหลังใช้ได้ พวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power ไม่มีเครื่องโชว์ไม่มีอะไรโชว์นะครับนี่ เข็มอะไรขึ้นปกตินะครับ